สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะกล่องนะคะ สั่งหัวบอนสีมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นพระนครนะคะ มาดูพร้อมกันเลยนะคะ สั่งไปประมาณสามวันสี่วันนะคะ น้องเขาก็จะส่งมาให้เลยค่ะ อันนี้ก็ลุ้นด้วยกันเลยค่ะ บอนสี พระนคร ดูแพ็กเกจนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีวิธีให้นะคะสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยง เขาเตรียมมาให้ด้วยนะคะ อุ้ยดีจังเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มีสั่งมาทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ ห้าชิ้นสี่ร้อยบาท อ๋อ เนี่ยค่ะ เตรียมมาให้เรียบร้อย นะคะ เดี๋ยวอ่านรายละเอียดก่อนนะคะ หัวบอนสีน่าจะอยู่ในนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แกะดูเลยแล้วกันนะคะ ว่ามันที่เขาเตรียมขุยมะพร้าวมาให้อะค่ะ ในกล่องบรรจุภัณฑ์นะคะ ขุยมะพร้าวเตรียมมาแล้ว ของมี่ก็ได้เตรียมเนี่ยค่ะ ของมี่ก็ได้เตรียมพลาสติกไว้นะคะ เพื่อที่จะปิดฝานะคะ เดี๋ยวขอดูนะคะ เนี่ยค่ะ บอนสีที่หนึ่งนะคะ ที่เขาให้มาพระนคร ชิ้นที่หนึ่ง เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาดูชิ้นที่สองนะคะ มี่จะ มี่จะหมักรวมไปในนี้เลยนะคะ เราจะดูว่าห้าชิ้น ชิ้นเล็กหรือใหญ่นะคะ
นี่ค่ะ อืม นี่นะคะ ชิ้นที่สอง ห้าชิ้นสี่ร้อยค่ะ ชิ้นที่สาม ชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นใหญ่อยู่ นะคะ โอ้มาแล้ว เดี๋ยวมี่จะทำ เดี๋ยวเดี๋ยวมี่แกะให้ครบห้าก่อนนะคะ แล้วมี่จะมาดูว่ามี่จะทำอะไรต่อ ชิ้นที่ โอ้ ชิ้นนี้ใหญ่ค่ะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ นี่ค่ะ สี่ อืม ชิ้นที่ห้า
เนี่ยค่ะ ชิ้นนี้ใหญ่ค่ะ มิจะผ่าตรงที่เป็นสีขาวไส้ข้างในนะคะ อันนี้ไปดู ไปดูจากคลิปกูรูใน YouTube เนี่ยค่ะ ดูจากคลิปใน YouTube หลายๆ หลายๆครูนะคะ ที่บอกมา เดี๋ยวมี่ขอผ่าก่อนนะคะ เดี๋ยวมี่จะผ่าบนตรงนี้เลยนะคะ คือจะตัดออกไปเลยนะคะ นะคะ ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันอาจจะไม่เกิด แต่มี่จะผักปักชำไว้ต่างหากนะคะ ว่าจะเกิดหรือเปล่า มี่จะตัดสีขาวตรงกลางออก ที่เขาให้มามี่จะตัดสีขาวออกนะคะ และมี่ก็จะแยกชำต่างหากนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีชิ้นหนึ่งอันนี้เน่าแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เน่าแล้ว มีหนึ่งชิ้นที่เน่านะคะนะคะ เน่าแล้วอันนี้เน่าแล้ว เท่ากับว่าที่สั่งมาห้าชิ้นนะคะ เน่าไปหนึ่งชิ้นค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวขอหั่นเป็นเล็กๆนะคะจะไปล้างอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เป็นการทดลองนะคะจะแยกจะแยกเลยนะคะนี่ค่ะ ชิ้นนี้เป็นไส้กลางชิ้นนี้ที่ได้มานะคะมีหั่นอีกจากที่มันเสียไปนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมีนำไปล้างก่อนนะคะนี่นะคะหลังจากที่มี่หั่นเสร็จแล้วนะคะแล้วผ่าเสร็จนะคะแล้วก็ไปล้างน้ำล้างน้ำสะอาดนะคะประมาณสองน้ำแล้วก็น้ำยาเร่งรากอันนี้คือสูตรที่แบบเขาบอกมานะคะก็จะมี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ผงชูรสแล้วก็กะปินะคะเดี๋ยวถ้าได้ผลมี่จะผสมให้ดูนะคะตอนนี้มีรัดขั้นตอนเลยนะคะก็จะเอาลงไปปลูกในนี้เลยค่ะนี่ค่ะเราจะจับวางหรืออะไรก็ได้นะคะเพราะว่าชิ้นที่มี่หั่นอ่ะมันค่อนข้างเล็กเนาะก็จะไม่เรียงนะคะนะคะจับดีค่ะค่ะอ่ะว่าจะไม่เรียงเรียงเรียงแล้วกันค่ะนี่ค่ะ ดูนะคะว่าจะได้กี่ชิ้น
เก้าแล้วนะคะ สิบ สิบสอง แล้วก็จะมีเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ สิบสาม สิบสี่ แล้วก็สิบห้า สิบหก มีได้สิบหกชิ้นนะคะ คือเอามาผ่าเพิ่ม เนี่ยค่ะ เรียบร้อย แล้วก็จะมีไส้ อันนี้มิจะเขียนปิดนะคะ พระนคร แล้วก็จะเขียนว่า วันที่เท่าไหร่นะคะ ก็จะปิดฝา นะคะ ตัวนี้ จะเป็นไส้ในสีขาวนะคะ มี่จะลอง มี่จะลองเพาะ เขาเรียกว่ายังไง มี่จะลองเพาะชำดูนะคะ ว่าจะได้ไหม
ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวข้างในมันนะคะ เขาบอกว่ามัน มันได้ผลนะคะ มี่ก็เลยจะลองดูเนาะ ทดลองไม่เสียหายไม่เสียหลายค่ะ นี่ค่ะ ก็จะวางไปเลย เรียบร้อย ปิดฝาเหมือนกันค่ะ ก็จะเขียนไว้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมารุ้นกันอีกนะคะ ภายในสามสัปดาห์ค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ